ได้ป่ามาไหม
ได้หัวเจ้าเจ้าได้หมูยางมาสักจาน แล้วจีกหมูยางใส่ในชาโคยแล้วใส่ในชาเย็นแล้วสดไอ้ดังวึมฮ่าได้แดงออก นี่ลักษณะของนายโท พ่อลิน เนี่ยลักษณะการพูดของนายเต๋าเนี่ยจะอยู่ประมาณว่า
เก่งนะนายน้อง ฟังเลย เห็นไหมเก่งนะนายหนัง
สวัสดีน้องๆเจ้าควนหนองยาง
พูดได้เชียน
ถูกต้องไหมอ่ะที่พี่เจ้าแดง เดี๋ยวอีกชายคนอู้ มากันเที่ยงคืนดูนะ นี่กินข้าวมาเร็วไหมอ่ะ อ๋อกินแล้วนะเออดีไม่ปักเปลืองข้าวอ่ะทิ้ง
นี่คือลักษณะน้อง หรือว่าสำเนียงสุราษฎร์ จะเป็นคนแรกติดอ่างนะครับลักษณะการพูดจะอยู่ประมาณว่าตึ้ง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 แกวันนี้นะ
นั่น
เรานี่มาที่ด้านเตียวติ้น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 นั่งลุง
แล้ว รุ่น
ไอ้อังอีใต้แล้วกูไม่ได้ตำรื้อเด้
ไปเดี๋ยว
เราก็คนรังเหมือนกันนะ ก็ว่าคนสร้างใจกว้างสร้างแต่ความดี แต่ถ้าขี้หัวเต็มน้นก็เพราะหัวจนคนรังกันนั่นแหละ นี่คือลักษณะการ จะมีแท่งจอแท่งไฟตั้งแล้วก็จะมีไม้ ห้อยอยู่นะครับแต่นี่สมมุติไอ้เล่ น้องๆหนูๆพร้อมที่จะรับชมหนังตะลุงหรือไม่ครับ เอาปรบมือเป็นกำลังใจสักหนึ่งครั้งครับผม <laughs> ไอ้ยไอ้เต้าเอ้ยไอ้เต้า นี่น้องๆหนูๆจังหวัดตรังนะ
ว้า นี่รู้จักกัน
โอ้จังหวัดตรังเคยไม่รู้จักกับบ้านนายกชวน นายกชวนลีกภัยนายชวนอย่างลีกภัยมึงเป็นใครไม่ลีกกูวะ
ว้า ว้ามึงนี่นะเสียขีนถึงไอ้ทองเอ้า
โอ้นี่คนตรังก็บอกเลยคนตรังใจกว้าง นี่ควนหนองยางนี่นักเรียนคนหนองยางนี่มึงแล่น่ารักกันทุกคนมาตั้งแต่อนุบาลยันชั้นมัธยมประถม อ๋อ นี่ลองจิตเล่ว่านี่คือว่าน้องๆนู่นๆแหละก็ต้องสวัสดีคุณครู ทุกๆคนทุกๆท่านที่มาเที่ยวศิลป์หนังตะลุงที่ว่ามาเล่ศิลปะการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน ของหนังตะลุง นี่ไม่ทราบว่าน้องๆนู่นๆแค่อีสอบแล้วไหมอ่ะ
สอบแล้ว
อ๋อนี่สอบแล้ว โอ้เก่ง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  แล้วรู้ไหมคำว่าสอบนี่ย่อมาจากอะไร มึงรู้ว่าท่องรู้เลย ย่อหรือเอาคำว่าสอบนี่ประกอบไปด้วยอักษรสามตัว โอ้คำว่าสอบประกอบด้วยอักษรสามตัว มีซอเสือออ่างปอปาและทุกตัวมีความหมายเพื่อ
อ๋อมีความหมายเพื่อ
แล้วมัน
ซอเสือได้ต้อง
ซอเสือนี่แปลว่าสมอง
อ๋อนี่ซอเสือแปลว่าสมอง อะไรบอใบไม้อะไรออ่าง
ออ่างแปลว่าอ่อนแอ แล้วถ้าบอใบไม้แบบสมบูรณ์รวมกันแล้ว แต่ถ้ารวมกันแล้วสมองอ่อนแอแบบสมบูรณ์ปะ โอ้ เซตนี้มึงจำไว้นะที่ครูให้สู้นายโรไอ้หมอพ่อนี่มีความไม่เพ่ มีความไม่เพ่แล้ว ความหมายมันว่าเพื่อต้องเอา คำว่าศูนย์นี่แปลว่าโอเค คำว่าโรนี่100 คะแนนเต็ม หมอโซ่นี่มึงสำเร็จ อ๋อหมอโซ่มึงสำเร็จแล้วถ้าหมอพ่ออะหมอพ่อมึงผ่านปะ อ๋ออันเลย นี่กูรักอีไทยเราต้องไม่ถือว่า กูเรียนนั่งเรียนกูเรียนหนังสือเนาะกูบอกไอ้นะเจ้านะกูนี่สุดยอดนะ แต่ว่ากูนี่ไม่ชอบครูคนนึงกัน ครูได้ดาวครูคณิตศาสตร์ ครูอะไรก็ครูคณิตศาสตร์ ใครที่มึงไม่ชอบแล้วมึงไม่รวยไร เลยว่าเจ้ามาบอกกูว่า3 บวก 3เท่ากับ6พอวันเย็นมาบอกกูว่า5 บวก 1เท่ากับ6พอคุยลบบ้านมาบอกว่า4 บวก 2เท่ากับ6แล้วต้องลงเท่าได้กันแม่มึงเหรอ แล้วนี่มึงเรากินเลยครูสอนบุยตายสอนกูจะรัดว่าลุย มึงจะรัดว่า อ๋อนี่กูอีตามมึงว่ามีเงาะเส้หน่วยรวมกับเงาะเส้หน่วยได้เท่าใดได้เงาะเป็ดหน่วยแล้วถ้ามีไส้ช่องของบวกกับไส้ช่องของได้เท่าใดได้ไส้เส้ของพิษ แล้วพิษหรือไส้ช่องของบวกกับไส้ช่องของมันได้ไส้เส้ของเลยไม่ใช่ ไม่ใช่หรือได้กองเดียวแต่ตืบๆโอ้ยจริงไง อันนี้น้องๆนู่นๆถือว่ากำลังจะเข้าชั้นมัธยมแล้ว อ๋อนี่กำลังจะเข้าชั้นมัธยมแล้วบางส่วนนี่ก็อยู่ป.6กำลังจะเข้ามัธยมแล้วนี่ลุงทองอีซ้อนนะน้องนะนี่ลุงทองอีซ้อน อ๋อมึงอีซ้อน ว่าจำไว้ลูกว่าถ้าว่าไปโยโรงเรียนมัธยมแล้วนี่ นะอย่าคิดมีความรักลูกโอ้ยแล้วหรือมึงไปแลกเด็กมาแล้วเอ้า ก็บอกเลยว่าการ เป็นนักเรียนเพียรศึกษาอย่ารีรักถูกสอนปักเรียนไม่ได้ดังใจหมายสมาธิจาเขียนเตียนมาลายถึงเรียนได้ก็ไม่ดีเพราะผีกวนปะ กูไม่เชื่อดอก ใช่แล้วเอ้าก็บอกว่าการมีความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนแต่ว่าตัวกูไม่ขอสนขอกางร่มและจุดเทียนปะ ก็นั่น นี่พูดถึงนี่กูเล่นอย่าทุกเนี่ยตัวเลยแล้วเอ้ามึงเล่ครูอยู่ช่วยเพ่แล้ว เล่ครูอยู่ช่วยอีตายอ๋อ ไหนมึงลองจีบครูให้เด็กนักเรียนเล่นดิ พวกบัตานเรื่องนี้พวกบัตานว้าวระวังเลยเจ้านุกกูนี่มึงเล่ครูคนนุกครูคนนุกครูคนไหนครูคนที่วัด ใส่เสื้อแขนยาวที่ชมพูแฮน
กันเละ <laughs> ไม่มี
โอ้ครูคนนั้นกูบอกไงนะครูคนนั้นไม่โยนในสายตากูเลยนะปะ อ๋อครูวันไม่โยนในสายตามึงนะโยนในใจกูแหละปะ เขาบอกแล้วว่าแอบรักมันได้ครั้งเดียวแต่ถ้าแอบแซ่บมันได้หลายรอบนะน้อง แม่ที่เขาเล่นคำคุ้มมาเลย แอบแซ่บจริงอะไรบางทีถ้าใส่ดอกหมูอ่อนๆก็ไปกันละแซ่บร้อย ไอ้นั่นลาว ยังปั๊มได้ยังกินสิ่งเดียว อ๋อมาหลายสิ่งก็กูกินทันอ๋อ แม่มันบาสามจีกออก ตาจิกออกต้องทำน้ำจิ้มไม่ร้อย อะไรเรา ไก่ย่างห้าดาวอ๋อ เบลอหน่วยเท้าเบลอไม่กาวันถ้าเบลอหน่วยเท้าต้องคล้าวไว้ถึงเปล่า อะไรเรา นุ่มโคเลยอ๋อ เด็กแม่มเบลอปันนี้บ่เรื่องเบลอเบลอเลยบ่เรื่องเรื่องกินมันไปได้ไล่ลืน ตาไล่ลืมนี่ต้องกลูดกับใบไคลให้ถึง อะไรเรา ครัวเลยใส่ใบจับลูเลยอ๋อ เดี๋ยวมันพาไปเรื่องกินได้ไป เออ ไม่เสียซ้ำปือเขาบอกเลยว่า เขาก็บอกเลยว่าลองกินไม่เป็น ก็ว่า กินแล้วท้องแตกตายดีกว่าตายเพราะกินไม่เป็น ไปไหนแล้ว เออ นี่สุดยอดพี่แล้วนี่ก็เหมือนไปเมืองสัง ของนกนี่ก็ลองอีตายโอ้กูยิ่งกว่าเพชรสนามกว่าเลย ก็ไม่ไปต้องเท้าอะไรหรอก <laughs> ไม่เคยต้องปือ นี่คือว่าน้องน้องนูนูน่ารักของคนคน แม่คนคนจองกูน้ำลายย่อยแล้วอ๋อร้อนเฉยเหรอ ไม่ทราบว่าน้องน้องนูนูชอบไหมกับพวกเราสามคน แรงเบาจังแรงเบาจัง ถ้าแรงไม่ดังเดี๋ยวพี่ต้องลงไปชี้ที่คนที่คนที่คนนั้น ชอบไหมครับพวกผีสามคนก็ถ้าชอบปรบมือดังๆดังๆครับ ท่านถ้าเพียงจากเส้นปรบมือเป็นใบ20นะว่าได้ไรใบนะสองคนห้า ไม่รวยบายเลย เอาปนีว่าตัวเดียวให้น้องๆนู่นๆลองมาเล่นรูปนั่งเลย บอกว่าน้องๆนู่นๆลงมาเล่นรูปนั่งเลยเออ ลองให้น้องๆนู่นๆมาเป็นนายนั่งเลย ว่าเขาอีจอบเขาอีจิปันด้วยโอ้ นะครับการแสดงทอล์กโชว์ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ตัวเดียวให้น้องๆนู่นๆจัดแถวขึ้นมาเล่นรูปนั่ง ลองเล่ว่าบ้านหนังตรงนี้เป็นนายนั่งจะมีความรู้สึกปันปรือเอาจัดแถวเลยครับจัดแถวเลยจัดแถวเลย
เออก็
จัดแถวเลยครับ